สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ตลาดเจ็ดเสมียนค่ะ วันนี้จะ
มาเล่นละครเรื่องพญาพานค่ะ
ครั้งแรกตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะพูดอะไร
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็เต็มเวทีไปหมดแล้วนะคะ พวกเราหลังอยู่หลังเวทีก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มาเล่นที่นี่นะคะ
จบขอให้ผู้ชมทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ดูด้วยนะ ดูด้วยนะ
วันนี้ ชุมชนเจ็ดเสมียนก็ได้รับเกียรติจากคณะนักศึกษา นะครับ อักษรศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยศิลปากร นะครับ จะมา แสดงในเรื่องพญาพาน นะครับ
ทำไม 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 ทำไม
ทำไมกูมีแต่ยาย พ่อกับแม่ไปไหน พ่อกับแม่อยู่ที่ไหน
ทำไมกูมีแต่ยาย พ่อกับแม่ไปไหน
ทำไมชีวิตกูถึงไม่มีใครเลย
ทำไมกูมีแต่ยาย
ทำไมชีวิตกูถึงไม่มีใครเลย
พ่อกับแม่ไปไหน
ทำไม
พ่อกับแม่อยู่ที่ไหน
ถ้ากูเลือกจะมีชีวิต
ไม่มีใครเลยพ่อกับแม่ไปไหน
กูจะเลือกยังไง
พ่อกับแม่อยู่ที่ไหน กูจะเลือกยังไงทำไมชีวิตกูถึงไม่มีใครเลย
จะสุข
ทำไม กูจะอยู่ยังไง ถ้ากูเลือกจะมีชีวิต
จะอยู่ยังไง
กูไม่รู้
มึงไม่เคยบอกกูจะรัก มึงบอกแต่ว่ากูผิด
เพราะกูไม่รู้
จะอยู่ยังไง กูผิดก็เพราะพวกมึง
ไม่บอก
กูไม่รู้
เพราะมึงทิ้งกู
อะไรเลย
เพราะมึงทิ้งกู ไม่เคยช่วย
บอกแต่ว่า
มึงไม่บอกปล่อยให้กูดิ้นรนไม่บอกอะไรเลย
กู
มึงบอก
บอกอะไรเลย
แล้ววันหนึ่งที่กูทำมึงก็เคยบอกอะไร กูไม่เคยช่วย
มึงบอกแต่ว่ากูผิด
กูผิด
ปล่อยกูไว้ดิ้นรนในชีวิต
ไม่มีใคร ไม่เคยช่วยอะไร
กูผิด
ก็บอกว่ากูผิด
เลือกจะมีชีวิต
ที่กูผิด
ไว้ที่กูดิ้นรนมีชีวิต
พวกมึงไม่เคยบอกอะไร
แล้ววันหนึ่งมันมีชีวิต มึงก็บอก
ไม่เคยช่วยอะไร
เพราะกูที่กูเลือกเพราะพวกมึง
ปล่อยกูไว้
เพราะกูที่กูผิด
ให้กูดิ้นรนมีชีวิต
กูจะเลือกผิดเลือกถูก กูเลือกเพราะกูคือตำนานเลือกมีชีวิตกูไม่มีใครกูจะเลือกผิดเลือกถูกเพราะกูคือตำนาน
มึงก็บอกว่า
มีชีวิต เพราะกูไม่มีใคร
กูตำนานกูผิดก็เพราะพวกมึง กูผิดเพราะกูไม่มีใคร เพราะกูเลือกจะมีชีวิต กูจะเลือกผิดเลือกถูก เพราะกูจะมีชีวิต เพราะกูไม่มีใคร
เพราะกูคือตำนาน กูคือพญาพานพญาพาน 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 กูคือพญาพาน
มึงเชื่อมะ
ไม่เชื่อ กูเห็นแต่เขาเล่ากัน ว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้าง มันจะไปจริงได้ไงวะ
ใช่ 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 เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย
เฮ้ย แต่ข่าวลือเมืองไทยอ่ะกูเห็นกี่ข่าวกี่ข่าวที่ว่าลือกันอ่ะ จริงทั้งนั้นแหละ เนี่ย ไอ้ข่าวที่ว่าจริงๆอะนะไม่จริงสัก เรื่อง แต่มันมีหลักฐานนะเว้ย ไม่เคยไปหรอ นครปฐมอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ ไม่ชอบต่างจังหวัด
เคยสิ
มีเพื่อนเรียนอยู่ไงจำไม่ได้หรอ
ใคร นึกไม่ออก เพื่อนมันนอกมันนอก ไม่มี มีด้วยเหรอ แต่ก็ช่างเหอะ เพราะว่ายังไงก็ไม่เชื่อ หลักศิลาจารึกทั้งหลักอะนะ จะเป็นจริงหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย แล้วจะมานับภาษาอะไรกับตำนานโบราณโบราณ
ไม่เชื่อเลยเหรอ ใช่ ไม่เชื่อทั้งองค์พระปฐมเจดีย์และองค์พระประโทนด้วย เฮ้ยท่านคะ
ท่านครับ
ขอโทษนะคะ น้องนักข่าวถามได้นะครับ ยังไม่ได้รับรายงานครับ เขาบอกว่าท่าน
เขาบอกว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ เป็นเรื่องเล่าครับ ผมยังไม่ได้รับการรายงาน เกรงว่าจะเป็นการก้าวล่วง ขอยังไม่ตอบจะดีกว่าครับ
เชื่อหรือไม่ แต่ฉันว่าโง่ ไม่รู้จะคิด
นั่นสิ เป็นฉันเหรอ ฉันไม่ฆ่าใครหรอก ก็สนุกสนานไปวันๆจะดีกว่า
ไม่รู้จะคิดอะไรกันนักหนา ทำผิดแล้วก็แล้วกันไป ต้องมาสร้างอะไรไม่รู้มากมาย
ใช่ สร้างอะไรมากมาย
สร้างแล้วช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย
ช่วยได้ ช่วยไม่ได้ ได้ ไม่ได้
คิดอะไรไม่เข้าใจ
คิดอะไรไม่เข้าใจ
คิดอะไรไม่เข้าใจ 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 ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เขาว่าแผ่นดินจะเดือดเป็นไฟเขาว่าแผ่นดินจะเดือดเป็นไฟการสมัยจะเปลี่ยนการสมัยจะเปลี่ยน ลูกจะฆ่าพ่อลูกจะฆ่าพ่อลูกจะฆ่าพ่อ
เพราะว่าแผ่นดินจะเดือดเป็นไฟ การสมัยจะเปลี่ยน ลูกจะฆ่าพ่อ ลูกจะฆ่าพ่อ
ลูกจะฆ่าพ่อ ลูกจะฆ่าพ่อ ลูกจะฆ่าพ่อ
ไม่จริงน่ะเหลวไหลลูกที่ไหนจะฆ่าพ่อ ก็พ่อมันไม่รัก ไม่เลี้ยงดูไม่ใส่ใจไง แต่เดี๋ยวนี้น่ะ ลูกฆ่าพ่อเยอะนะ
ลูกจะฆ่าพ่อ มันจะฆ่ากู เอาไป เอาไปให้พ้นหูพ้นตา เอามันไปฆ่าก่อนที่มันจะฆ่ากู กูสั่งให้เอามันไปฆ่าเพื่อให้กูรอด
ลูกจะฆ่าพ่อ ลูกจะฆ่าพ่อลูกจะฆ่าพ่อลูกที่ไหนเหรอ
โยกเยก น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ มา ลูกแม่เอ๋ย ไม่ได้เลี้ยงมากับมือแต่มีหรือจะลืมได้
น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ฟ้า หางงอ
แผลที่หน้าผาก ตำหนิที่เกิดจากพานทองมารองรับเจ้า เจ้าถึงชื่อว่า พญาพาน ไม่ใช่พาโลโฉเกอย่างเขาว่ากัน สงสารเจ้านัก จะอดมื้อกินมื้อ จะลำบากยากเย็นยังไง ใครจะคอยเลี้ยงดูถนอมขวัญ เป็นถึงหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ต้องมาพลัดที่นาคาที่อยู่ คอยให้เจ๊กลักไปใครลักมา
แล้วทำไมไม่แอบเลี้ยงไว้เล่า ที่เลี้ยงลูกหมูลูกหมายังแอบเลี้ยงไว้ได้เลย ช่างเขาเถอะ ไปพูดจี้ใจดำเขาเดี๋ยวจะพานโกรธกันเปล่าๆ
ใครจะไปเข้าใจหัวอกผู้หญิงอย่างเรา จะชั่วจะดียังไงก็ต้องสมยอมตามใจเขา เรื่องจะดื้อรั้นนั่นน่ะผิดวิสัยกุลสตรี
เฮ้ย นั่นลูกนะ ไม่ใช่ ลูกน้อย
เล่นเป็นแค่ตัวประกอบให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหม ลูกแม่เอ๋ย แก้วตาของแม่ คืนนี้ จะเข้าหาแม่เสียแล้วหรือ
ประสาอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน มารดาของท่าน ท่านยังคิดเอาเป็นเมีย ประสาอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน มารดาของท่าน ท่านยังคิดเอาเป็นเมีย
กูไปทำอะไรให้มึงนักหนา ข้าวน้ำกูก็ป้อนมึงมา เขามึงมาโยนทิ้ง กูก็เวทนาเก็บมาเลี้ยง มึงจะมาเพียรถามซอกแซกกูจะไปสู่รู้ได้ยังไง อยากเป็นลูกพญานางนี่ จ้องเหานัก กูมีแต่ข้าวแต่น้ำให้มึงกิน วิชาความรู้กูไม่มี มึงอยากได้ดี มึงไปหาเอาเอง ให้จำเริญด้วยลาภด้วยยศเถอะพ่อคุณ ท่านเจ้าเมืองเขาโปรดปรานแล้ว เป็นบุญตัวนัก ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูก ที่ได้ดีวันนี้ ก็เพราะเกื้อหนุนกันมา เท่าที่จะเป็นได้ กูไม่รู้ กูบอกมึงตั้งแต่มึงตีนเท่าฝาหอยแล้ว ถ้ากูรู้ กูก็บอกมึงไปแล้ว กูไม่มานั่งลำบากอยู่อย่างนี้หรอกนะ จริงๆ เชื่อกูเถอะ ที่กูไม่บอกมึงเพราะกูไม่รู้ กูไม่รู้ กูถึงไม่บอกมึง
ยาย ยาย ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ฉันโกรธ ยายเจ็บไหม ฉันรู้ ว่ายายไม่โกรธฉัน ยายน่ะปากร้ายใจดี ยายบอกฉันเอง ว่าฉันทำอะไรก็ไม่ผิด ใช่ ฉันทำอะไรก็ไม่ผิด และไม่มีวันผิดด้วย
แล้วใครผิด ใครผิด ใครผิด
ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด ก็ต้องมีคนผิด ยายหอมละผิด ผิดที่รู้ทุกอย่างแล้วไม่บอก
มีปากกาไหมจะได้ทำก็ใช่ไหม
ฉันไม่ผิด
ถ้าไม่มีก็ต้องส่ง ถ้าไม่มีกดปากกา
ฉันถูกแกล้งใช่ไหมยาย ยายไม่สอน เพราะยายไม่กล้าใช่ไหม ยายไม่กล้า แม้แต่สบตาฉัน
You want a pencil?
ยายหอมผิด แม่ก็ผิด พ่อก็ผิด ทุกคนผิด ผิดที่รู้ทุกอย่างแล้วไม่บอก ฉันไม่ผิด เพราะฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไร ไม่เคยรู้อะไร ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้ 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 ผิด ผิด ไม่ผิด ไม่รู้ ไม่ผิด ยาย ยาย พ่อ แม่ ยาย พ่อ แม่
ไม่ผิด เพราะไม่รู้ ไม่ผิด เพราะไม่มีใครบอก ไม่ผิด เพราะไม่ได้ตั้งใจ ผิดเพราะวู่วาม ผิดเพราะไม่รู้จะคิด ผิดเพราะฆ่า
ฆาตกร ฆาตกร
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 ลืม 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 ต้องลืม แต่ทำยังไงให้ลืม แก้ไข แก้ไขยังไง จะถามใคร ใครจะสอน ใครจะบอก จะเชื่อใคร
ระวัง
สิ่งที่ผ่านไปแล้ว แก้ไขยังไง จะทำยังไง
ฆาตกร ฆาตกร ฆาตกร
ทำยังไง
คนร้ายจะทุเลา เมื่อมหาบพิตรได้สร้างมหาเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน คนร้ายจะทุเลาเมื่อมหาบพิตรได้สร้างมหาเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน คนร้ายจะทุเลาเมื่อมหาบพิตรได้สร้างมหาเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน กูคือพญาพาน
เอาครับตบมือให้กับนักศึกษา คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรอีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอเชิญคุณครูโอเลยครับผู้ควบคุมการแสดงครับ เอาตบมือให้ครูโอด้วย และอยากจะให้ครูโอพูดกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งกับความเป็นมาในการ เล่นละครเรื่องพญาพานครับเชิญครับ
สำหรับโครงการละครพญาพานเนี่ยนะคะเป็นตำนานของจังหวัดนครปฐมจริงๆถ้าอ่านตำนานบางเล่มเนี่ยจะพูดถึงเจ็ดเสมียนแล้วก็ราชบุรีด้วยว่าพญาพานเนี่ยเป็นลูกของพญากงนะคะอยู่นครชัยศรีแต่ว่าพอโดนเนรเทศออกมาตั้งแต่เล็กๆมาอยู่กับยายหอมแล้วเนี่ยพระยาราชบุรีเนี่ยก็เอามาชุบเลี้ยงนะคะแล้วก็มาปักหลักอยู่เจ็ดเสมียนเนี่ยแหละค่ะแล้วไม่แน่ใจว่าฆ่าพ่อที่เจ็ดเสมียนนี่หรือเปล่านะคะตามตำนานนะคะแต่จริงๆคงไม่ใช่ เป็นโครงการสืบสานสร้างศิลป์ร่วมสมัยครั้งที่ 1 และคาดว่าจะมีครั้งต่อๆไปของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะจริงๆไม่ได้มีแต่เด็กอักษรนะคะมีหลายคณะคณะวิทยาการจัดการด้วยมีคณะวิศวกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหการด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้ค่ะเพราะเป็นเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมแล้วเราก็เอา ความเป็นร่วมสมัยนะคะมาร่วมกับของเก่าของโบราณด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณเจ็ดเสมียนขอบคุณชุมชนเจ็ดเสมียนขอบคุณพี่นายนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เอื้อเฟื้อให้มีเวทีดีๆแบบนี้แล้วก็ให้พวกเราได้มาเล่นมาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะขอบพระคุณค่ะครู
ครับขอบคุณครูโอมากครับ